เขี้ยวหมูตัน ของศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในตำนานเครื่องรางของไทยจากธรรมชาติ วันนี้จะมาเล่า เรื่องเขี้ยวหมูตัน มีพุทธคุณทางด้านใด พญาหมู คือหมูป่าตัวผู้ที่มีเขี้ยวยาวเป็นจ่าฝูง ที่คอยเตือนภัยและคุ้มครองฝูง ถึงแม้ว่าหมูป่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่นักล่าเหมือนเสือหรือสิงห์ และยังกินพืชเป็นอาหาร และในทางธรรมชาติก็ถือว่าเป็นสัตว์ผู้ถูกล่า แต่ธรรมชาติก็ได้ให้เขี้ยวเล็บสำคัญไว้เพื่อใช้ป้องกันตัว และหลบหลีกศัตรูใน ศาสตร์ทางเครื่องรางของขลังนั้น ได้มีเกจิอาจารย์ได้นำรูปสัตว์ชนิดนี้มาสร้างเป็นเครื่องราง ของขลังประเภทหมูป่า ทำการปลุกเสกด้วยเวทยันต์คาถาจนมีพลังอำนาจ ในอดีต เครื่องรางประเภทหมูป่าที่เป็นที่รู้จักกันในวงการพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังไทยได้แก่ พญาหมูป่า ที่สร้างโดยพระเดชพระคุณ หลวงปู่เสงวัดบางนาจังหวัดปทุมธานี โดยท่านได้สร้างเครื่องรางประเภทนี้ไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งปัจจุบันเป็นเครื่องราง หมูเขี้ยวตันของท่านเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยมสูงสุด พญาหมูเขี้ยวตันเครื่องรางของขลังที่สร้างและปลุกเสก โดยหลวงพ่อเสงวัดบางนา ปทุมธานีปีพ.ศ. 2521 เขี้ยวหมูเป็นหนึ่งในวัตถุธนสิทธิ์ที่เชื่อกันว่า มีฤทธิ์ในตัวหากนำมาติดตัว แล้วจะมีอิทธิฤทธิ์คุณอำนาจทางด้านคงกระพันชาตรี มหาอุด เขี้ยวหมูตันนิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังสำหรับแขวนบูชาติดตัว เพื่อหวังผล ทางด้าน ฤทธิ์มาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว ตำนานเขี้ยวหมูตัน มีว่าหากหมูป่า เพศผู้ตัวใดมีเขี้ยวตันตั้งแต่โคนเขี้ยวถึงปลายเขี้ยว เมื่อมันตายด้วยความชราไม่ถูกฆ่าตายแล้ว ใครไปพบแล้วนำเขี้ยวของมันมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง จะให้คุณอำนาจวิเศษทางด้าน ป้องกันศัสตราวุธต่างๆ ตลอดจนเป็นมหาอุดฟันแทงไม่เข้า อยู่ยงคงกระพัน โดยเขี้ยวหมูป่านี้ถือเป็นของธนสิทธิ์ คือวัตถุมีฤทธิ์ในตัวไม่จำเป็นต้องปลุกเสก ก็มีความขลัง เขี้ยวหมูป่าโดยปกติด้านในจะมีรูกลวง ตั้งแต่รากฟันขึ้นไปอย่างน้อย ครึ่งเขี้ยวหรือเกือบถึงปลายเขี้ยว แต่ถ้าหากเขี้ยวซี่นั้นด้านในตัน ก็ถือเป็นของธนสิทธิ์หายาก มีฤทธิ์อำนาจยิงฟันไม่เข้าใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราอาวุธ แล้วอีกอันของหมูป่าที่เป็นของดีของขลังก็คือ สองหมูป่า เป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่า โดยเฉพาะที่บริเวณหัว หรือระหว่างคิ้วของมัน มีความยาวเป็นพิเศษ หรือบางตำราเชื่อว่าคือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยหมูป่าจะนำขน นี้อมไว้ในปาก หรือ พันไว้ที่เขี้ยวตลอดเวลา มีฤทธิ์อำนาจด้านป้องกัน เพศภัยมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด สรุปแล้วนะครับก็เขี้ยวหมูตันก็คือของดีจากธรรมชาติครับ แต่หลักๆถ้าเราจะ อยากได้ของแท้ของดีจริงๆต้องเป็นเขี้ยวหมูตันที่ ไม่ถูกฆ่านะครับ คือหมูตันที่ว่านี้เป็นเขี้ยวหมูตันจริงและก็ เป็น จ่าฝูงของหมูที่มีความพิเศษคือเขี้ยวตัน แล้วก็จะตายเองนะครับถึงจะ ขลังนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากครับ ส่วนมากก็จะเป็นหมูป่าเลี้ยง เขาก็เอาฟันมา เอาเขี้ยวมาหลอกเราเหมือนกันครับก็ต้อง ดูดีๆครับแต่ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับในยุคในสมัยนี้ วันนี้ก็เอาเรื่อง เครื่องรางของขลังจากธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ของดีจากธรรมชาติคือเขี้ยวหมูตัน ที่เราได้ยินได้ฟังมาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อนเคยเล่าให้พวกเราฟังนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณครับ